เต่าหก เต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย เป็น1 ใน 4ของชนิดพันธุ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง หรือ Critically Endangered Species ตาม IUCN Red List ที่พบได้ในกลุ่มป่าแก่งกระจาน ซึ่งบริเวณที่เราพบอยู่บนเขาพะเนินทุ่งตอนกลางของกลุ่มป่าแก่งกระจาน สอดคล้องกับข้อมูลจากรายงานผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบคุณค่าของกลุ่มป่าแก่งกระจาน ก่อนและหลังการปรับขอบเขตพื้นที่ที่เสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ในส่วนของพันธุ์สัตว์ก็มันก็มีสัตว์ป่าหายากมี เอาชนิดที่เป็น critical endanger ตามบัญชี IUCN เนี่ยที่เราพบเนี่ยมียืนยันไว้ 4 ชนิด ก็พวกจระเข้น้ำจืดเต่าเหลืองเต่าหก แล้วก็มีลิ่นชวานะครับมี 4 ชนิดก็คือ เราไม่ได้ ไม่เพียงแต่มี การระบุว่า พบเราบอกได้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน ในภูมิประเทศแบบไหนเพราะว่าเราเอาข้อมูลจุดพิกัดเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์พื้นที่ถิ่นที่อยู่อาศัยของ แต่ละชนิดเอาไว้ด้วยครับสิ่งที่เราพบเนี่ยความโดดเด่นของสัตว์นี้หายไม่มากเพราะว่าใน พื้นที่ที่ติดกับ ชายแดนพม่าเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะมีความลาดชันสูงเพราะฉะนั้นในส่วนของสัตว์เนี่ย ปกติเขาก็ ตรงนั้นมีแต่ว่าไม่เยอะเหมือนตอนกลางเพราะฉะนั้นในแนวเขตใหม่ยังครอบคลุมพื้นที่ตอนกลางที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงเอาไว้ได้ ในส่วนของพืชเนี่ยบางชนิดมันก็อาจจะตกหล่นไปคือ มันยังอยู่ของเขานั่นแหละเพียงแต่ว่าแนวเขตที่เรามาวงใหม่เนี่ยเราขยับแนวเขตเข้ามาทำให้พืชบางชนิดอย่างพวกโพสามหางมันก็หลุดจากแนวเขตตรงนี้ไปแต่ว่าเขายังอยู่ปกติ ครับแต่ว่า ในการทำงานที่ละเอียดของเราเนี่ยทำให้เรามีข้อมูลพืชชนิดใหม่ๆ ที่เราพบ จากการสำรวจครั้งนี้ด้วยครับในการพบเนี่ยมีที่ยืนยันโดยนักพฤกษศาสตร์เนี่ยก็อย่างน้อยก็7ชนิดที่ว่ามีการพบใหม่ที่แก่งกระจาน อย่างเช่นกลุ่มของ ชะลูดจันดีหรือว่า นูดต้นแก่งกระจานอันนี้ก็เป็น new species ของโลก อย่างที่ทีมงานผมสำรวจแล้วก็พบเพียงแต่ว่าผม ไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์ที่จะไประบุชื่อเนี่ยมันก็มีอยู่หลายชนิดเรื่องพืชเนี่ย ถ้าเราไปถามนักพฤกษศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ น่าสนใจศึกษาทางด้านพันไม้มาก เพราะว่า โอกาสที่จะเจอพันไม้แปลกๆค่อนข้างสูงกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราไป ติดตามเรื่องการค้นพบสปีชีส์ใหม่ของพืชเนี่ย ก็จะมีพืชที่เก็บมาจากกลุ่มป่าแก่งกระจานติดอยู่ด้วย เกือบทุกครั้งนะครับ ยืนยันได้ว่าพื้นที่นี้มันยังมี สัตว์ป่าที่หายากแล้วก็ระบบนิเวศค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีขนาดพื้นที่มากพอที่จะคุ้มครองพวกเขาไว้ได้ ยังเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่ดี ที่สมบูรณ์สำหรับสัตว์ป่าเหล่านี้ครับ มันก็โดดเด่นในระดับที่จะยืนยันได้ว่าตรงเนี้ยมันสามารถพบ พืชและก็สัตว์ที่ หายากแล้วก็มารวมกันอยู่ที่นี่ มันก็เลยเป็นความโดดเด่น
แม้ขอบเขตการนำเสนอพื้นที่เสนอขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกของกลุ่มป่าแก่งกระจานด้านทิศตะวันตกจะปรับลดลง แต่ทางการไทยยังยืนยันว่า การบริหารจัดการและการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ จะยังครอบคลุมเต็มพื้นที่ พื้นที่ที่ไม่ได้เสนอขอขึ้นทะเบียน ยังคงเป็นพื้นที่อนุรักษ์ตามกฎหมาย ที่มีหน่วยงานรับผิดชอบป้องกันดูแลอย่างเต็มพื้นที่
มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นความกังวลใจของกรรมการมรดกโลกว่า ไอ้ส่วนที่เราไม่ได้ประกาศมรดกโลกเรายังคงมีการดูแลรักษาพื้นที่ดูแลสัตว์ป่า ให้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยได้เหมือนเดิมไหม นะครับ ส่วนนี้อุทยานแห่งชาติได้ดำเนินการจัดทำการลาดตระเวนดูแลพื้นที่อยู่เสมอ ในส่วนที่ไม่ได้เป็นพื้นที่มรดกโลกนะครับ รวมถึงบริเวณป่าที่อยู่ขอบนอกร่วมกับหน่วยงานต่างๆลักษณะบูรณาการ ทางฝ่ายทหารตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจท้องที่ อส.อาสาสมัคร ของอำเภอ และก็ชุมชน ในบริเวณชายแดนเราก็ใช้ลักษณะของการลาดตระเวนร่วมกับฝ่ายทหาร โดยการใช้การลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ด้วยการใช้เครื่องมือในการลาดตระเวน ทั้งใช้ GPS ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จัดทำฐานข้อมูลในรูปแบบ GIS ข้อมูล เพื่อทำแผนที่ในการลาดตระเวนประเมินเรื่องการลาดตระเวนครอบคลุมพื้นที่ ให้เห็นว่าเราสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ประชิดชายแดน หรืออยู่ในบริเวณที่เราไม่ได้เสนอมรดกโลก โดยยังคงสามารถดูแล สิ่งมีชีวิตสัตว์ป่าที่กำลัง จะสูญพันธุ์หรือหายากเนี่ยให้ยังดำรงชีวิตอยู่ได้ หลักๆก็คือป้องกันการล่าสัตว์ลักลอบทำไม้ลักลอบเก็บการเก็บหาของป่า นะครับ ทั้งพื้นที่รวมถึงพื้นที่ที่เราไม่ได้นำเสนอเป็นมรดกโลกในการดำเนินการนะครับ เราก็สนธิกำลังทหาร สนธิกำลังกับหน่วยงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืช อากาศยานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปลาดตระเวนในขอบบริเวณพื้นที่ ส่งเจ้าที่ไปหย่อน ลงบนลานเฮลิคอปเตอร์บนยอดเขา ลาดตระเวนโดยรอบพื้นที่
Amarin Tiwi.